สำหรับเอื้อยเผ็ดอันนี้บ่เผ็ด <laughs> อ๋อ
มันนัวแหมมันนัวมันแซ่บอะผักหยังกินกับผักหยังก็แซ่บ
นั่นถึงเครื่อง อันนี้เส้นสุญญากาศนะครับเป็นบ่มีอากาศเข้าไปข้างในนะครับเนี่ย ครัวชัวร์แนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เอื้อยว่างพอดีละมื้อนี้
ว่างแล้วค่ะมื้อนี้
<laughs> ได้ไปกินน้ำแล้วคนถามกับเอื้อยมันละเด้อ
มาแล้วจ้ามาแล้ว
มื้อนี้ ได้แจ่วปลาแดกบ้านๆเนาะบ้านๆเฮานี่แหละครับของยายเตี้ยยายเตี้ยพาแซ่บเพิ่นเอามาให้กินกับนี้ทอดหมูทอดข้าวหมูย่างทอดข้าวหมูเนาะคนข้าวหมูย่างกับผักบ้านๆเลยครับพี่น้อง นี่น้ำปลาร้าเขาเอาปลาแดกแจ่วบองของยายเตี้ยพาแซ่บของอร่อยนัว
สั่งได้นะจ้ะ
250 กรัม100ครับ นี่บ่รวมค่าส่งครับพี่น้อง คุ้มๆได้หลาย ไปเลย มีข้าวเหนียวคือเก้าพี่ฮ้อนๆอ่ะ
ฮ้อน ฮ้อน เข้ากันบัดยังนี่น่ะ
เอ๋ยคักมาเด้อครับเด้อมากินน้ำกันพี่น้อง ไปจัดการจัดการ
ซีมึงดู
หิว โอ้แซ่บอ่ะสิเผ็ดได้เด้อครับเด้อ มาโอเคป่ะ
แซ่บ
น้ำลายแตก
ของยายเตี้ยเฮ็ดหยังก็แซ่บ
มาเด้องาน แล้วเห็ดสะอาดน้ำ
มา
ครับ หอม
แซ่บเยอะ
ต้องใช้เครื่อง เนาะ
เครื่องแน่นๆ เครื่องสมุนไพรบ้านเฮา
ขิงข่าตะไคร้
แม่น
กระเทียม หอมเนาะ
โอ้ยเบิ่นพี่น้องมาเด้อพี่น้องมากินนำกัน
ว้าวมากินกันเด้อครับ
แซ่บแซ่บ แจ่วปลาแดกบ้านเฮา
เอา
แซ่บหลาย
ครับกินเช้าหายอ่านกวงยาว สุดเงิน อร่อย ครับ เอ้ามาก เขาท่าพี่น้อง สั่งเลยเด้อครับเด้อในเพจอร่อยนัวพี่น้องเนี่ย แซ่บอีหลี เนาะเนาะ
ครับ เอาไปให้ไปหน้าไปหัวไปสวนพี่น้องเอ้ย
คันเปิดอันนี้อะไรเก็บไว้ในตู้เย็นเลยครับใส่กระปุกเก็บไว้ในตู้เย็นได้หลายก็กระปุกแล้วครับพี่น้องนะ ได้หลายก็อีก บาเพิ่นนั่นยัดเตียเพิ่นวาน อันแถมให้อัน นั้นกับ คนที่ซื้อไปได้กินหลายๆคุ้มค่าพี่น้อง
ครับ
นี่ เอาข้อหมูมาหมักทอด
หัวพอดีเลย ก็ปลาแดก
นั่น ครับ สำหรับเอื้อยเผ็ด อันนี้บ่เผ็ด <laughs> อ๋อ
คนมักเผ็ดแซ่บขนาดเลย
แม่น หอม
แม่น
ดอกอัญชันก็กินได้เด้เนี่ย
แซ่บอยู่ อัญชัน
จำติดมือดีๆ มันสีเนาะ
บักแข้งเข้ากันไหมเนาะ
เข้า ก็ผักบ้านๆ เนาะ ผักขี้เม็ก ผักติ้วเนาะ มา
ผักกระโดน
มา
ผักกระโดนเข้ากันพี่น้อง
สุดยอด
ให้เมี่ยง
เนาะ เอา
ใส่ใส่บัดน่ะ
ฮะ คือเท่านั้น
ถึงหูจะหยอก จะหยอกมากบัดเดียว
บักเล่นใกล้สุกแล้วบ่
สุกแล้ว
สุกแล้วบ่ สิพา
ชมสวน
สิพาไปชมสวนเด้อพี่น้องเด้อ วันอาทิตย์สิไลฟ์สด พาชมสวน
มันจะเก็บบักเล่นพอดี
ว่าเออ เพิ่นเก็บบักเล่น เพิ่นเก็บพอดี นั่นพอดีเลย เก็บไปนั่งกินข้าวในสวนเนาะ <laughs> คือแซ่บ ครับ
แซ่บมาก มันนัวแหม มันนัว มันแซ่บอะ ผักหยังกินกับผักหยังก็แซ่บ
นั่น ถึงเครื่อง ยายเราบ่หวงเครื่อง
นั่น
กินแบบหยุดบ่ได้
มันนัว
มีแต่สิไข่ขึ้นไข่ขึ้นพี่น้องเอ้ย อิหยังก็แซ่บไปเบิด
ไข่แล้ว ตอนนี้
มาอยู่บ้านเฮาอีหลี กับข้าวแซ่บถืกปาก ตะกี้อยู่พัทยา ข้าวถุงละ 5 บาทกินบ่เบิด
บ่คือบ้านเฮาเลย
อยู่พี้เป็นติ๊บ
แจ่วปลาแดกยังเตรียมแล้ว ปัจจุบัน
ว่ามันจกไปเรื่อยๆ เนาะ แลบไปเรื่อย หมู คอหมู ทอดเป็นอัน สุดยอด
แซ่บ
ครับ
แซ่บเลย หยุดบ่ได้
ครับ
หยุดไม่ได้เลย
แซ่บ นุ่มๆ
โอ้ยเข้าไป
เนาะ
นุ่ม หมูก็นุ่ม แจ่วปลาแดกก็แซ่บ เข้ากัน
เข้ากันเป็นหยัง เอาไปต้มกับเข้ากัน
เห็นบักแตง
เจ้า เดี๋ยว
แตงตัว
ใผสนใจสั่งซื้อได้นะครับเด้อ ในเพจนี้ก็ได้ครับ สั่งเลยครับ บ่แพง
เพจครัวชัวร์แนก็ได้ เพจอร่อยนัวก็ได้จ้ะ
ครับ บ่แพงเลย คุ้มเกินคุ้ม
แม่น
เอาครึ่งโล 200 เนาะ อันนี้ 250
250 กรัม
500 กรัม 200 ถูก
แซ่บอยู่ โอ้ พี่น้อง ฟิน แซ่บ ทางไกลก็สั่งได้เด้อจ้ะ ทางไกลก็
ทั้งไกลทั้งไกล สั่งได้เบิด
บ่ทางบ้านเฮาอะ ก็สั่งได้คือกัน
สามถุงค่าส่ง 50 บาท
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นถุงที่สี่ 10 บาท เพิ่ม 10 บาทนะครับพี่น้อง บ่คิดหลาย เพิ่นอยู่ได้ คนสั่งอยู่ได้ คนขายอยู่ได้
แม่น แบ่งปันกันกินเนาะ
แม่น เฮ็ดใหม่ๆ ทุกมื้อเลยครับ บ่มีค้าง แม่น ใหม่ ตอนแพ็ค ตอนซีลเสร็จนะ ยังฮ้อนๆ อยู่เลย ผักมัน
เฮ็ดใหม่ๆ นะ ยายเตี้ยเฮ็ดทุกมื้อ
อันนี้ซีลสุญญากาศนะครับ เป็นบ่มีอากาศเข้าไปข้างในนะครับ เนี่ย แฮ่งสิดีกว่า ดีกว่าไปกระปุก บ่มีโอกาสเป็นรา
มันอยู่ข้างในเนี่ย
แม่น
มันบ่ถืกอากาศ
นะ อีกสุดท้ายท้ายสุด แซ่บ เดี๋ยวมันสิไปหน้า
ย่านเบิดอยู่
ย่านมา
ไปไหนได้
ครับ
ปลาแดกนะ
เนาะ แซ่บ แซ่บคักแซ่บอีหลีพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวฝากกันด้วยครับเด้อ ปลาร้าสับหรือแจ่วปลาแดกเนาะ
แม่น
ของยายเตี้ย ของยายเตี้ยพาแซ่บหรือเพจอร่อยนัว สั่งในเพจครัวชัวร์แนก็ได้ครับพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้ผมกับพี่สาวไปแล้วครับ มื้อหน้าทำมื้อแซ่บเนาะ มากินให้เบิ่งใหม่ครับ
แม่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย